ค่ะมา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 แฟนๆชาวขับชาวไอ้เฟซบุ๊กของครูกุ๊กเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ คนขายปลาแดกเนาะค่ะก็ต้องรีวิวการกินปลาแดกให้พี่น้องเฮาเบิ่งให้ไทเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งมื้อนี้เครื่องเคียงของปลาแดกมีหยังแหน่ค่ะมีเพิ่มขึ้นมาเด้อค่ะเบิ่งนะคะ ดอกแคฝอยนะคะ พริกหยวกเด้อค่ะต้นหอมที่ขาดบ่ได้เลยค่ะกินเข้าไปเลยค่ะต้านหวัดต้าน การเป็นไข้การเป็นหยังของเฮาเลยเด้อค่ะเด้อเนี่ยผักผงชูรสก็ยังไม่ขาดเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งแหน่ค่ะนี่ปลาแดกนะคะปลาแดกทอดสดๆใหม่ๆฮ้อนๆเลยนะคะนี่ปลาแดกนี่ค่ะตัวละร้อยเด้อค่ะเด้อทอดให้แล้วเรียบร้อยนี่ล่ะค่ะเครื่องเคียงที่มีให้นะคะนี่ค่ะ กินเข้าไปหลายๆนี่ต้นหอมหัวหอมนะคะหัวหัวหอมแดงทอด อืม ต้องทบปีครับ ของมักเลยค่ะหัวหอมกินเข้าไปเป็นหัวเลย ขาดบ่ได้อย่างหนึ่งนะคะเนี่ย เราเบิ่งพริกหยวกค่ะ กินเข้าไปเป็นหน่วยเลยค่ะบ่เผ็ดหวาน อืม แซ่บ กินยังได้ก็บ่เผ็ดค่ะ อืม มึงแน่พริกสดทอดก็มีค่ะอืม แซ่บมาแซ่บพี่พี่อ้วน อีกคำนึงเลยค่ะโปแหนบด้วยค่ะโปแหนบคำใหญ่ๆโปแหนบพร้อม อืม ดอกแค่ฝอย แค่ฝอยแค่หน้าบ้านเฮาเนี่ยค่ะแซ่บๆ ดอกแค่ยังก็มาเกิดพร้อมใจกันกับปกทอดปลาแดกแท้มื้อนี้ เนาะพี่อ้วน กินนะคะม้วนลงไปค่ะม้วนๆยังแซ่บ อืม นี่แหละเขาเรียกว่าความฟินในการกินปลาร้าทอด กินเข้าไปเลยค่ะเนี่ย ข้าวเนี่ยข้ามข้าวนี่คือขาดบ่ได้ค่ะนี่มันต้องจำเบะลงไปที่นี่ค่ะแล้วก็โป้แนบนะคะจิกเอาจิกเอาเนื้อปลาแดกอยู่ในนี่ค่ะ ทอดกรอบๆ ใบบักกูดก็เก็บสดๆจากข้างบ้าน เหี่ยสะเหี่ยทราย อืม อืม แซ่บ แซ่บหายแซ่บขาด สะอ่อนค่ะผัดผักผงชูรสกินลงไป อืม กระสมผักค่ะนี่ กลับลงไปค่ะ อยากเห็นบ่คะ ลองซิมเบิ่ง แซ่บ ขอบอก อืม ย้านคนน้ำลายไหล ย้านคนอยากกินนำ ปลาแดกมันเบิดแล้ว รออีกสองมื้อได้กินแน่นอนค่ะ ยั่วน้ำลายแค่นี้ก่อนค่ะ